รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
ไปดูเรื่องการชิงทองกันบ้างค่ะอีกแล้วยื่นใบสมัครเข้าคุกอีกแล้วนะคะแต่สมุทรสาครนี่นิดนึงละกันเพราะว่าในรอบเดือนเนี่ยสี่ร้านค้าที่โดนจี้ชิงทองไปนะคะรอบนี้เป็นลูกค้าเข้ามาคนเดียวทำทีเป็นลูกค้านะเออทำทีเป็นลูกค้าแต่จริงๆเป็นโจรขอดูสร้อยหนึ่งเส้นสองบาทค่ะพนักงานก็ได้ค่ะเส้นไหนคะเส้นนี้ไหมคะเดี๋ยวดิฉันหยิบให้นะคะ อ่ะเส้นนี้ดีไหมคะเออขอดูหน่อยขอดูหน่อยเดี๋ยวผมลองกับข้อมือนะได้ค่ะดิฉันแบบติดให้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณสวยไหมคะเออผมก็ว่าดีนะเดี๋ยวขอดูอีกเส้นหนึ่งได้ไหมราคาเท่าไหร่เนี่ยราคาเดี๋ยวคิดให้นะคะมีค่ากำเนิดนู่นนี่นั่นขูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังคิดค่ากำเนิดอยู่เลย
โอ้เร็วมากจริงๆอ่ะ
เร็วมากน้องมือสั่นเลยค่ะเลิกลักแล้วหนึ่งบอกทำไม่ถูกค่ะทำตัวไม่ถูกจริงๆค่ะได้ไปเส้นเดียวสองบาทนะคะแต่เส้นนั้นก็แพงอยู่เหมือนกัน นะยังจับไม่ได้ด้วยพยายามจะวิ่งตามแล้วแต่ไม่ทันจริงๆค่ะฟังผู้เห็นเหตุการณ์นะคะตอนขอดูทองเป็นยังไงคะ
เป็นเหมือนลูกค้าทั่วไปอะค่ะ มาดูขอดูลายทอง ดูเสร็จก็ขอลอง ลองทีนี้ก็ถามราคาค่ะ ทีนี้จังหวะที่พนักงานกดโทรศัพท์เอ่อกดอ่ากดเครื่องคิดเลข แล้วก็อ่ากำลังบอกราคาเขาก็วิ่งเลย
ตอนนั้นใครเป็นคนขายอยู่
อ่าผู้จัดการ
ผู้จัดการขายเอง
ใช่จ้ะ หนูก็วิ่งไปตามแต่ว่าเขาขึ้นรถไปแล้ว
รถของเขาคือมอเตอร์ไซค์สีขาวฟ้ายังไม่ทราบทะเบียนนะคะหนีไปได้ค่ะทีนี้เรามาดูในรอบเดือนสมุทรสาครนี่เกิดเหตุแล้วสี่ครั้งนะคะ ย้อนไทม์ไลน์ครั้งแรกยี่สิบสี่มีนาที่ผ่านมานี่คนละเคสนะคะเป็นคนร้ายบุกเดี่ยวเหมือนกันเอาทองไปยี่สิบสองบาทในห้างแถวทุ่งครุนะคะที่ท่าทรายตัวเมืองสมุทรสาคร ยังจับไม่ได้เหมือนกันต่อมาสิบห้าเมษายนนะคะ คนร้ายเป็นผู้หญิงค่ะภาพนี้ ก่อเหตุเหมือนกันวิ่งราวทรัพย์ที่ห้างทองดาวทองมหาชัยค่ะ รอบนั้นได้สร้อยข้อมือทองคำบาทหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ลองสร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวดิฉันติดให้นะคะไหนขอดูซิโอ้พอดีข้อมือเลยเนาะ
เออ
ได้ค่ะสนใจอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนกันค่ะ
เอาไปเลย โอ้
ต่อมาค่ะเคสที่สามสิบเจ็ดเมษายนนะคะเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
ก็ได้ทองไปหนึ่งสลึงเส้นหนึ่งที่ร้านทองเยาวราชนะคะในซอยมหาชัยวิลล่าตัวเมืองเหมือนกัน ตำรวจรวบรวมตัวได้ทันควันนะคะสำหรับเคสที่สาม รอบนี้รอบที่สี่นะคะที่เพิ่งรายงานให้ทราบกันไปได้ทองไปสองบาทหนึ่งเส้นนะคะอันนี้เป็นห้างทองกลางห้างดังที่ตัวเมืองค่ะ
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม